เสื้อ I'm Noob ฮาโลวีน หมดฮาโลวีน
หมดแล้ว หมดเลย ฉันต้องแย่งมาให้ได้
ใช่แล้วครับ เหลือเวลาแค่ไม่กี่วันนะฮะ จะถึงฮาโลวีนแล้ว สั่งซื้อได้ที่ร้าน Vibe On เท่านั้นนะครับ V I B E O N นะฮะ ร้าน Vibe On ของแท้นะครับ ใครเห็นร้านอื่นที่ขายอยู่นะครับ ของปลอมหมดเลยนะฮะ รบกวนช่วย report กันด้วยนะครับ เอาล่ะ เรามาที่อีเวนต์อีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้ไป อีเวนต์ Ocean นะครับ อีก สาม นาที เมดูซ่าเนี่ยต้องใช้อันนี้เป็นปะการัง ผมเห็นมีตรงนี้ ปะการังเนี่ย อันนี้คือลูกอมของฮาโลวีน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า Robux ได้ แปดร้อย เมดูซ่าน่าจะต้องซื้อแพ็คนี้นะครับ ได้ สองพันสามร้อย ไม่รู้ว่าเมดูซ่าเนี่ยราคาเท่าไหร่ ดูได้ไหม เมดูซ่า เป็นระดับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อันเก่า ซาวาน่านินจา เมดูซ่าอันนี้ ซื้อได้ที่นี่ไง เมดูซ่า เอ็น พี ซี Ocean Event นะฮะ ไม่บอกราคา ผมว่าน่าจะเป็นหมื่น เมื่อวานเจ้าตัวนี้ เจ้าม้า speed ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า เอช พี มีสี่ หลักๆคือชนได้ทุกอย่าง ชาร์จเป็นเวลา สิบ วินาที อันนี้คือทำให้ศัตรูน่าจะหยุดได้ แต่เป็นลักษณะยังไงเดี๋ยวค่อยไปลองดู เอาละราคาเท่าไหร่กำลังจะมาในอีก สิบ วินาทีนะฮะ Ocean Event ตรงนี้ มาลองดูกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ โอ้ ประกอบร่างงี้เลยเหรอ แล้วจะหายไปในอีก เก้า นาที นี่ไงเมดูซ่า เอาเงินไปให้ล้านหนึ่งเหรอ แล้วก็ Jellyfish Mutation ไหนอะ Jellyfish Mutation ต้อง อ๋อ ต้องจับ Jellyfish ที่เป็น Mutation เอาแล้วไม่ขายเหรอ นี่ไง เมดูซ่า No stock Why ทำไมไม่มีสต็อก จะ reset ในอีก สี่ นาที อืม ตรงเมดูซ่าคือทำ quest แต่อันนี้คือที่ร้านไม่มีสต็อก โอ้ อะไรเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ฮาโลวีนเหมือนกันเหรอ Headless Horse เจ้าม้าไม่มีหัว มีโอกาส spawn ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่ Pumpkin Fall อืม สามารถชาร์จได้ครับ ทุกๆ สามสิบ วิ โอ้ นาน สามสิบ วิ อันนั้น สิบห้า วิ แสดงว่า skill เหมือนกัน พังสิ่งกีดขวางได้ พังสัตว์ต่างๆได้ มีโอกาส spawn ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่ Pumpkin Fall ตัวนี้ตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็เจ้าแจ็ค เจ้าแจ็ค อันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ ฮาโลวีนเหมือนกัน น่าจะอยู่ในโซนฮาโลวีนแหละ น่าจะ spawn น้อย อ่ะ ไปลองเล่นดูก่อน ต้องจับ Jellyfish ด้วย มาทำ quest อันนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน quest นี่คือ Skeleton Horse เจ้าม้าโครงกระดูก วิ่งชนทุกอย่าง กินทุกอย่างที่ขวางหน้า เมื่อ skill เขาทำงาน เป็นเจ้าม้าที่เรารับเลี้ยงมาเมื่อวานนะฮะ ไม่ต้องรีบ ไม่ ไม่ต้องชาร์จก็ได้ ค่อยๆไป ไปแบบใจเย็นๆนะเพื่อน คือ คือไม่ได้รีบ บางทีถ้าเกิดรีบไปเขา spawn มาเราก็กระโดดไม่ทัน เสียไปอีก วิ่งชนไปเลย ชนไปเลย กินไปเลย กินไปเลยฮะ มันไส้ เกะกะดีนัก อือฮึ เกะกะ เกะกะเป็นไง <laughs> กินให้หมด อย่าไปกินตอน skill หมดนะ เดี๋ยวโดนกินเอง กินจระเข้เลยครับ อือฮึ spawn กันเยอะดีนัก กินให้หมด โอ้ยังไม่มาเลย ฮาโลวีน ฮาโลวีน โอ้ Pumpkin Fall นี่ไง นี่ไง มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เจ้าม้าจะ spawn เจ้าโอ้โอ้นี่อะไร ซ้ายมือคืออะไร เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงต้องเจ้าม้าเจ้าม้าเจ้าม้าเท่านั้นเจ้าม้าเจ้าม้า เจ้าม้าเจ้าม้าเจ้าม้าเมื่อกี้คืออะไรสีเหลืองๆโอ้ แล้วก็ฮาโลวีนต่อ อ๋อโอเคครับ โอเค เมื่อกี้คือ pumpkin fall เอาล่ะจับตัวนี้ก่อน อืมตัวนี้ยังไม่ได้ โอเคไปข้างหน้า เมื่อกี้คือ clown โอ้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 ขอฝากหน่อย นิดนึงโอ้นี่ไงแจ็ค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 มาแล้วครับ เรียบร้อยครับผม spawn เรียบร้อย เจ้าแจ็คมีวงสีเหลืองๆด้วยคืออะไรไม่รู้ แจ็คอย่ารีบนะแจ็คช้า <laughs> เดินช้าๆไม่ต้อง speed ข้างหน้าเต็มเลยโอ้ยด้านขวาด้านขวาอืมด้านซ้าย มีวงสีเหลืองๆคืออะไร เป็น skill นายเหรอเราขอไปทางนี้ พวกนายอย่ามาแย่งแจ็คเดินช้าๆหน่อย เดินช้าหน่อย โอ้ยข้างหน้าข้างหน้าเออพุ่งตัวไปเลยแมงมุมดีมาก อย่ามาเบียดเรา เฮ้ยหายไปได้แล้ว ค้างคาวอีกาหายไปได้แล้ว มาไกลเกินไปแล้ว เจ้าปลาข้างหน้าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ขอเลยขอเลย อย่า <laughs> อย่า อย่าขวางทางเราข้างหน้าของโล่งๆหน่อยขอทางโล่งๆวันนี้เจอแล้วก็ต้องอยู่กับเรา อยู่กับเราซะ อยู่ไปตลอด เดินช้าๆ slowness ดีมาก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวไม่ต้องรีบบอกไม่ต้องรีบวิ่ง จะรีบวิ่งทำไม เออโอเค <laughs> โอ้ยอยู่ๆก็รีบวิ่งดู โอ้จะรีบไปไหน เจ้าแจ็คทำอะไรได้เจ้าแจ็คนายทำอะไรได้เจ้าแจ็คอืมอืม รอ pumpkin ตกลงมา โอ้โหเพนกวินนี่คือเป็นอะไรที่ ที่กวนมากๆวิ่งตัดหน้าแบบโอ้ โอ้สามหัวใจสามหัวใจ pumpkin ตกลงมา เจ้าม้าไม่มีหัว เอาละครับตกมาอีกแล้วเจ้าม้าไม่มีหัวอยู่ไหน อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนดูดีๆโอ้หัวใจหนึ่งดวง เหลือหัวใจแค่ดวงเดียวแล้ว เหลือหัวใจดวงเดียว อืม <laughs> เออขอทางให้ผมได้เดินหน่อยได้ไหมเนี่ย สี่พันหนึ่งร้อย เมตร จะ spawn ที่เดิมก็คือเอางี้เริ่มใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าจับเจ้า pumpkin ได้แล้วไอ้เจ้าแจ็คได้แล้วแสดงว่า spawn ได้ทุกที่ pumpkin ตกลงมา spawn ได้ทุกที่ ก็รออย่างเดียวไม่ต้องไปไกลก็ได้ ยิ่งไกลมันยิ่งยากจำนวนสัตว์ที่ spawn เนี่ยดูฮะเยอะเกินอ่ะ กินไม่หมดเลยอ่ะ อืมนี่มันต้อง skill อย่างนี้ ใครขวางก็กัดให้หมดอือฮึ ชนให้หมด โอเคครับ jellyfish ตัวนี้ อาจจะต้องเอาไว้หลายๆตัวมั้ง เพราะว่าไม่รู้ตัวไหนจะติด mutate โอเค jellyfish แล้วข้างหน้าตัวนู้นยังไม่ได้จับ มาให้จับซะดีๆ ตัวนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ตัวนู้นไป อือฮึ seal แมวน้ำ เจ้าแจ็คเน่ Jack O' Lantern เจ้าแจ็คมาเรียบร้อยตัวนี้ skill นายคืออะไรนะเมื่อกี้ทำให้ตัวที่อยู่ข้างๆครับ อยู่ในวงสีเหลืองเมื่อกี้ ลดความเร็วลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบแปด ช่อง ก็ดีนะลดความเร็ว มีประโยชน์ถือว่ามีประโยชน์ แล้วก็เจ้า jellyfish อืม เราก็ต้องใช้เจ้า jellyfish ไม่มีในสต็อก หนึ่งร้อยยี่สิบ Robux ซื้อสัก สองสาม ตัว เพื่อรอให้เป็น mutate แล้วก็เอาไปเปลี่ยนกับเมดูซ่า อือฮึ แล้วก็เอามาวางไว้ เพื่อรอ mutate อ่า เจ้าเสือไปเลย อันนี้ไปเลย แล้วก็อันนี้ไปเลย แล้วก็รออีเวนต์มา เอาไปแลกกับเมดูซ่า เงินมีอยู่แล้ว แต่น่าจะต้องใช้อันนี้ด้วยปะการัง อ๋อ รู้แล้วอันนี้ไว้ทำอะไร ถ้าเกิดเติมตรงนี้เต็มนะฮะ มันจะเป็น เป็นอีเวนต์ เป็นอีเวนต์ที่เป็น haunted นะครับ ถ้าเติมตรงนี้เต็มเราสามารถใช้ Robux ก็ได้ หรือว่าใช้สัตว์ที่มีอยู่ก็ได้ ถ้าเกิดเราใส่ อ่า คาปูชิน่าเข้าไป บาเลริน่า คาปูชิน่า อือฮึ ยี่สิบห้า โอ้ ชิปาซินี่ล่ะ เจ็ดสิบห้า อ๋อ โอเค อืม คือเราต้องการ weather ไง เราต้องการ mutate ให้ติดที่ jellyfish แล้วก็อีกรอบหนึ่ง สองร้อยสิบ แต้ม โอ้ เพิ่มมูลค่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ แต่ว่าเพิ่มมูลค่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดเป็น haunted แต่ยังไม่มีใครติดเลย ถ้ามีใครติดจะขึ้นมาตรงนี้ แจ้งเตือน ติด mutate กันหน่อยเร็ว กลายร่างกลายพันธุ์กันหน่อย อะไรครับ เกิดอะไรขึ้นครับ อีเวนต์ไปแล้วครับ ครับผม อีเวนต์หมดแล้วครับ ไม่มีใครติดเลยครับ ไม่มีใครติดอีเวนต์ อ่า mutate เมื่อกี้เลย อือฮึ อ๋อ มาพร้อมอีเวนต์ เฮ้ย jellyfish ติดหน่อยเร็ว ไม่มีก็คือต้องทำ quest ก่อนใช่ไหม ถึงจะได้ ตรงนี้ ให้เงินล้านหนึ่งกับ jellyfish jellyfish จิงเจอร์ จิงเจอร์ อยู่ในจิงเจอร์ จิงเจอร์นะ จิงเจอร์ จิงเจอร์ ตัวไหน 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 จิงเจอร์ ติด mutate เรียบร้อย จะได้ซื้อไหมเมดูซ่ามาลองดูกัน มาแล้วเมดูซ่า นี่คือ jellyfish ตัวนี้ก็ติดครับ โอมาครับ โอมา เอาล่ะ เงินหนึ่งล้านกับ jellyfish นี่ไง ผมมาจากโลกอนาคตนะครับ คือว่า jellyfish mutation เนี่ยคือสัตว์ต่างๆที่มี mutation ที่ชื่อว่า jellyfish นะครับ ไม่ได้หมายถึง jellyfish ที่มี mutation งงไหมครับ ตอนแรกผมงงครับ ตอนนี้ผมไม่งงแล้ว มันมี mutation ที่ชื่อว่า jellyfish ด้วย ต้องเป็นสัตว์ต่างๆที่มี mutation ที่ชื่อว่า jellyfish ถึงจะเอามาให้ได้นะครับ ก็ผมมาจากอนาคตครับผม <laughs> อ่า Bring me หนึ่งล้านกับ Jellyfish Mutation ก็นี่ไง งงครับ Mutation คือ <laughs> สรุปก็คือไม่ได้ซื้อ พี่เขาไม่ให้ซื้อ ต้องเป็น Mutation แบบไหน แบบไหนถึงจะเป็น Mutation ที่พี่พอใจ โอเค ยังเหลือเจ้าม้าอยู่อีกตัวหนึ่งของฮาโลวีนนะฮะ Headless Horse เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ